โรคภูมิแพ้ คือโรคที่เกิดจากร่างกายมีความไวผิดปกติต่อสิ่งแวดล้อม กระตุ้นภายนอกแตกต่างไปจากคนปกติทั่วไป แทนที่จะสร้างภูมิต้านทานโรค กลับไปสร้างภูมิชนิดที่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้แทน ที่เรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ เช่น ฝุ่นบ้าน ไรฝุ่นที่นอน ฝุ่นซากแมลงสาบ เกสรดอกไม้ อาหาร หรือยาบางชนิด กลไกการเกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ โดยปกติเมื่อร่างกายได้รับสารก่อภูมิแพ้เข้าไปในร่างกายบ่อยๆ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะทำการจดจำและสร้างภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งที่มีสมบัติเป็นโปรตีน เรียกว่า IgE และเมื่อร่างกายได้รับสารก่อภูมิแพ้เข้าไปอีก สารก่อภูมิแพ้จะไปจับกับ IgE ซึ่งอยู่บนเม็ดเลือดขาว ทำให้เม็ดเลือดขาวนี้แตกออก และปล่อยสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฮิสตามีนออกมา ส่งผลให้เยื่อบุจมูก เยื่อบุตา ลำคอ เกิดการอักเสบ เกิดการบวม และสร้างเมือกออกมามากกว่าปกติ ชนิดของโรคภูมิแพ้ 1. โรคหืด 2. โรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ หรือโรคแพ้อากาศ 3. โรคเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้ 4. โรคผื่นภูมิแพ้ สาเหตุปัจจัยของโรคภูมิแพ้ 1. ปัจจัยทางพันธุกรรม 2. ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม เช่น การสูบบุหรี่ การได้รับนมแม่ มลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม โรคภูมิแพ้กับการป้องกันอย่างง่าย การดูแลตัวเอง ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวัน รับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ หลีกเลี่ยงความเครียด ใช้ยาตามที่แพทย์สั่ง ไม่ควรหายามาทานเอง การดูแลสิ่งแวดล้อม ด้วยการกำจัดฝุ่นละอองและตัวไรในห้องนอน ทำความสะอาดห้องนอนทุกวัน จัดห้องนอนให้โล่ง มีเครื่องตกแต่งน้อยชิ้นที่สุด หลีกเลี่ยงวัสดุที่ทำจากขนสัตว์ นุ่น หลีกเลี่ยงการใช้พรม ที่นอนและหมอนควรนำออกตากแดดทุกสัปดาห์